ไปไปพี่น้อง สิพากันเข้าวัดไปทำบุญพี่น้อง งานหยังก็เฮ้ย
งานสังฆทานพาข้าว วัดตะวันอยู่ป่าเด้
บ่
ผ่านป่าผ่านดงนี่เข้าไป
บ่ งานสังฆทานพาข้าวพี่น้องเอ้ย ผ่านป่าผ่านดงว่าซั่น คือว่าเป็นตาย้านแท้เนาะ บ่ย้านบ่เฮ้ย
นี่เสือมาตะกี้
ห่วย ว่าเป็นตาย้านแท้เฮ้ย มีเสือพุ้น
ตะกี้
สามีกับน้องแบงค์พี่น้อง เพิ่นไปกับย่าเพิ่นแหละพี่น้อง เพิ่นขี่รถใหญ่ไปเนาะ ไปกับอันย่าเมียวเพิ่น เฮาก็กำลังสิออกไปพี่น้องเอ้ย เบิ่นฮอดแล้วบ่จักเขาเจ้านะ เนาะ ยังแต่เฮานี่แหละพี่น้อง มื้อผ่านฮอดดงพุ้นบ่นี่
ป่าดงผ่านเบิด
บ่ ว่าอยู่เลิกเนาะ
เสือแล่นมีเบิดในป่า
พุ้นน่ะ บ่ย้านบ่ซะ
อันอยู่ถ้ำพุ้น หม่องวัดเฮาสิไป
บ่
ย้านหยัง เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่น
บ่ ย้านว่าอยู่ในป่านี่ ข้อยคิด
ป่านี่ โอ้ย เสือมันเพิ่นก็เสือแบบจำศีลนะ เพิ่นบ่มาเฮ็ดตัวทีบดอก มีแต่เฮาแบบไปแบบระมัดระวังแหละ อย่าไปคุกคามเพิ่น เพิ่นอยู่ในถ้ำ เพิ่นสิออกกลางคืนดอก เห็นส่วนหลายอันชาวบ้านเห็นกลางคืนดอก
เห็นแถวนี้
ฮะ
เห็นแถวนี้บ่
บ่ อยู่หม่องป่าข้างหน้า
ป่ากว่าที่เฮามาบ้านนาโมงอีกพี่น้อง
เรียกว่า ลืมเลยวะ
นี่ ใช่ไหม หลงทางพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ ลงไปภูเขาภู ลบมาอีกบาดนี้ ทางยากเติบเลย ขึ้นห้องลงห้วยอยู่
มันไปนาปู่เจ้า
บ่ เอาไปทางนี้ก็ได้บ่ เขาฮ้องวัดหยัง ก็วัดป่าบ่
วัดถ้ำพระ
ถ้ำพระ
เป็นพระเก่าแก่นะ แบบสมัยโบราณเลยนะ หามาบ่มาแล้วทางนี้
มาทางใด
มาพุ้นแหละ เข้าทางบ้านคน
มันไกลบ่ ทางไหนไกลกว่าบ่ บ้านนาโมงเฮาก็ทางดีเติบซะเนาะ เป็นทาง คือทางเมือบ้านอีพ่อตะกี้เลย แบบนี้แหละ
เนาะ
บ้านอีพ่อแบบนี้เลย รถใหญ่เที่ยวบ่ได้เลยตะกี้ ได้แต่รถจักร ป่า โอ้
ลงไว้ เอ้ย
ฮอดละ รู้สึกมีคนเที่ยวดอกเนาะ เที่ยวก็มีแต่รถจักร รู้สึกมีคน
เป็นทางลัดเด้ ทางคนป่า
เออ ทางหวาย ทางน่ะง่ายกว่านี้บ่ ทางใหญ่ ไปทางใด จื่อๆ อยู่บ่
นี่ ทางนี้ ตะกี้ไปทางนี้
เดี๋ยวจะลงอีก
เขาตัดทางใหม่ ประมาณเป็น 10 ปีเลยเนาะ
บ่ ไป เดินอีกแล้วจ้าพี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ย ทางนะพี่น้อง เริ่มเจ็บท้องแล้วบัดนี้ บ่าวไก่เพิ่นก็บ่คิดว่าทางสิยากปานนี้พี่น้อง ตะกี้มาก็บ่ได้ยากปานนี้ว่ะ ทางสมัครกระดอกกระเดี่ยแท้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิฮอดวัดเนาะพี่น้อง หวาย
บ่เห็นคนงาม
อ้าว ว่าซั่น
ไปหามาแล้ว
พอแล้วพี่น้องเอ้ย จักเด็กน้อยอยู่ไสพี่น้องบัดนี้
และการศรัทธา มื้อต่อไปนะ มาเลยเด้อ ก็จะได้เข้ามานะ ร่วมญาติกันไป หลังจากร่วมญาติแล้วก็เข้าสู่พิธีถวาย
สามีนะมาก่อนพี่น้องเอ้ย
วันนี้พอดี 10 โมง 10 โมง 10 โมงกับ 23 นาทีนะ ก็คือสิพอดี หลังจากถวายแล้วนะ ครูบาอาจารย์เพิ่นฉันภัตตาหารแล้ว คือว่า
ตัวไอ้น้อง
ต่อ
แต่ละบ้านยังมาอยู่เด้อ มาอยู่เด้อ ไปไปไป แต่ละบ้านยังมาอยู่ ลูกสาวยังมา
เป็นได้มาก่อนแม่นะ
นั่งก่อน นั่งก่อน ก็เห็นมา แล้วก็แม่โค
หน้าปกแท้
นาคำ นาคำนาคขวดเห็นมา แล้วก็กาแฟแซ่บนะ จากบ้านหนองแต้
เพิ่นกำลังแต่งอาหารพี่น้องเอ้ย แต่งอาหารการกินอยู่
รู้สึกว่าแซ่บอีหลี บ่ได้ย้องต่อหน้า บ่ได้ย้องกินแซ่บ แซ่บไปได้ก็ได้มา ครูบาอาจารย์เพิ่นฉันเพิ่น
เป็นวัดพี่น้อง ที่อยู่ในป่าพี่น้อง
มีหลายปานใด อ่อนเลย
แม่อยากกิน
กาแฟแจกไว้เลยเหรอ
จังหน่อย
แจกเลยเด้อ แจกเลยเด้อ นางเด้อ แจกเลยเด้อ โลด ให้เพิ่นได้กินกาแฟนำ บ่แม่นโฆษณา มันแซ่บอีหลี เอากาแฟนมเย็น มันว่าครูแวนมาจากบ้านเวินพัก ມາແຕ່ບ້ານເພື່ອນບ້ານ ບ້ານດຽວໄປ ເພິ່ນກະ ທານເບິ່ງແລ້ວ ໂອ້ຍ ຄັກອີ່ຫຼີ ໄປລຸ້ນແມ່ໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ກາເຟນະ ກາເຟແຊບ ແຊບອີ່ຫຼີ ເປັນຮ້ານເຂົ້າຕົ້ມເຄື່ອນທີ່ ຮ້ານເຂົ້າຕົ້ມເຄື່ອນທີ່
ຂີ້ຄວາຍໃສ່ຜັກ
ຮັບຮອງແຊບແນ່ນອນ
ຂີ້ຄວາຍແຮງງາມ ແຕ່ມັນຂີ້ຄ້ານ
ແຕ່ວ່າມັນມາຢູ່ທາງໃດນອນ
ເຂົາກໍເວົ້າກັນຕົວະ ກັນຍັງວ່າແມ່ ແມ່
ກິນອະໄລວະ?
ໃສ່ແລ້ວ
ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ດາວເຮືອງກໍຊິໄດ້ລາກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີຈ້າ. ຢູ່ດີມີແຮງເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ກໍມາຮอดມາເຖິງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ມາກະບໍ່ໄດ້ຂໍຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ ຫາເງິນຫາຄຳໄດ້ ແລ້ວກະຂໍໃຫ້ລູກໃນທ້ອງເນາະ ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ. ໄປກ່ອນຈ້າພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຈ້າ.